Oh, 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 oh.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้โตไปไม่ติ่งนะคะ ก็จะเป็น รีแอค ที่ส่วนตัวคือรอมานานมากต้องพูดงี้ เป็นการรอคอยที่แสนจะยาวนาน หลังจากที่อัลบั้มที่แล้วไซโคเนาะแล้วก็เกิดอุบัติเหตุก็คือเหมือนเวนดี้เหมือนไม่ได้โปรโมทเท่าที่ควรอะไรอย่างเงี้ยอ่าฮะแล้วก็มาเป็นอัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มเต็มของ Red Velvet นั่นเอง เย้ทุกคนอาจจะรู้จักกันมาบ้างแล้วเนาะ Red Velvet ก็คือแบบชอบมาก โดยเฉพาะส่วนตัวก็คือชอบน้องจอยนะคะ น้องจอย ชอบมากๆ คือแบบสารภาพตามตรงว่าเคยแบบพยายามจะแต่งหน้า <laughs> แต่งตัวอะไรอย่างงี้ให้เหมือน แล้วก็แบบเอาลง <laughs> IG อะไรเงี้ย ก็ชอบเป็นพิเศษเป็น bias นะ ชอบความปากแดงของน้องจอย วันนี้ก็คือได้ inspiration ด้านการปากแดงมาจากน้องจอยนั่นเอง ติง <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าว่า Red Velvet Comeback คราวนี้นะคะ จะสมกับชื่อเพลงหรือเปล่า Queendom นะ ดูว่าจะกลับมาทวงบัลลังก์แม่ที่แท้ได้หรือเปล่า มาลองดูกันเลยค่ะ อุ๊ย เดี๋ยวนะ อุ๊ย EarPod หล่นจ้ะ โอ้โห EarPod หล่น น้องจอย โอ้โห พี่เบ ตาสองสีค่ะ อุ๊ย เยลี ผมตรงมั่ง โอ้ย สวยมาก อือหือ โอ้โห น้องจอย อือหือ โอ้โห สวยแบบสวยจริงๆอะ ตาสองสีคือสวยมาก เพลงฟังง่ายนะ อือหือ ถ้าสะบัดผมน้องจอย แบบ โอ้ย น้องจอยได้ชุดเพชรอีกแล้วค่ะ ชุดบลิงบลิง อุ้ย เยลีก็แบบ อื้อหือกากเพชรบนตาเยลีก็คือ ท่อนฮุกรู้สึกว่าจะเป็น ไอรีนเนาะ ไอรีน โอ้ยน้องจอย สวยอ่ะ ชอบมากกอไก่ล้านตัว โอ้โหท่อน high note bling bling สวยอะ เพลงสั้นจังเลย คือแบบยังดูรู้สึกว่าเก็บรายละเอียดไม่หมดเลย แล้วก็เพลงจบแล้ว 3 นาที 3 นาทีนิดๆ รู้สึกว่าสวยมากทุกคน สวยจริงๆ สวยแบบ ไม่มีคำจะพูด คือสวยมาก น้องจอยสวยมาก คือไอรีนคือสวยอยู่แล้ว แบบน้องจอยสวย เยลีก็สวยขึ้น คือซึกิผม ม้าสีส้มก็คือ unique ที่สุด แต่ยอมรับเลยฉากไอ AirPods หล่นนี้ปังมาก น้องจอยขี่มอเตอร์ไซค์ก็บะปังมาก แบบไอรีนคือแบบ ชาติที่แล้วทำบุญด้วยนางสาวไทยปะคะ ไม่ใช่นางสาวไทยสิ ทำบุญด้วยมิสโคเรียหรือเปล่าคะ แล้วคือเวนดี้ก็คือผมสั้นก็คือแบบตำนานอะ น้องจอยปากแดง ชอบมาก คือมีแบบ ไฝตรงแก้มด้วย ไม่รู้ไฝจริงหรือเปล่าหรือว่าแบบจุดไว้เฉยๆ แต่สวยอะ เพลงเพลิน เพลงฟังแบบ เรื่อยๆ ชอบอะ เดี๋ยวไปกดเพิ่มไว้ใน list Spotify แบบเพลงโปรด คือเยลีอะสวยมาก คือแบบสวยแบบธรรมชาติแบบ คือไม่ได้สวยแบบไอรีนคนละแบบกันนะ แต่ว่าแบบ เยลีก็คือจะเป็นแบบ ไม่รู้ว่าสวยอะ แต่ว่าแบบเหมือน costume ของ SM อะ ก็คือเหมือนแบบชอบแต่งให้น้องแบบ ตันอะ แบบ ช่วงตัวสั้นอะ ไม่เข้าใจ แต่ความจริงคือสวยเนี่ย คือเหมือนแบบ ชุดยังไงมันดูตัวสั้นอะ แต่ว่าน้องสวยมาก กับเพชรสีชมพูที่ตาคือแบบจึ้ง ยืนหนึ่ง เนี่ยน้องจอยชุดม่วงคือแบบ ชอบมากน้องจอย เวนดี้ก็คือแบบ high note ก็คือไม่ต้องพูดถึง ตุ๊บตุ๊บปดีดา เนี่ย ทันไหม คือใครบอกว่าเยริไม่สวยคือแบบ ตีมือเดี๋ยวนี้ คือปังมาก อ่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการ React Queendom Red Velvet ก็คือปัง MV สวย เพลงฟังเพลิน แล้วก็มีท่อนหลอนหูก็คือแบบ ตึ๊บปั๊บปะตีดะตรงท่อนนั้นก็คือโอเค เพลงก็ใช้ได้ก็อยากให้ทุกคน support วงแล้วก็ support น้องกันเยอะๆนะคะ แล้วก็เข้าไปปั่นวิวช่องของ SM Town นะคะ แล้วก็ยังไงก็ฝากช่องโตไปไม่ติ่งด้วยนะคะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้ แล้วก็อยากให้ทำ React ของวงไหนก็ ทักมาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Oh, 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 oh.